หน่วยปฏิบัติการชุดล่าสังหาร จ่าดาวเหนือตอน พยัคฆ์ร้ายอัตตปือ ผลงานเรื่องจริงอิงนิยายจากปลายปากกาของคิมซากัส ตอนที่สิบเจ็ด ถึงเวลาเมื่อมือระดับหัวหน้าทีมนักรบรับจ้างลงมือปฏิบัติการแหวกวงล้อมบ้างซึ่งก็ไม่น่ามีปัญหาเพราะระดับมือระดับลูกทีมนั้นก็ยังทำได้แต่สถานการณ์รบมักมีการเปลี่ยนแปลงเสมอในทุกวินาทีหรือทุกๆระยะฝีก้าวความปลอดโปร่งอาจตาลปัตรเป็นความตายได้จ่าดาวเหนือหมายตาช่องทางรอยต่อระหว่างชุดของไอเชษกับจ่าแซมแล้วลัดเลาะออกช่องนั้นพันตรีโรเจอร์เดินตามหลังห่างไม่กี่ก้าวคอยส่องกล้องกลางคืนสำรวจเส้นทางข้างหน้าเกือบตลอดเวลาด้วยความไม่ไว้วางใจในความรอบคอบของคนล่วงหน้าไปก่อน ไม่ถึงหนึ่งในสี่ของระยะทางทั้งหมดสิ่งที่ระแวงก็เริ่มปรากฏภาพปรากฏบนพื้นเลนสีม่วงอ่อนเป็นเงาดำสนิทรูปร่างสันฐานบอกชัดเจนว่านั่นคือคนกำลังย่อตัวต่ำค่อยๆย่างก้าวเดินสวนเข้าหาแอบหลบหลังแหล่งกำบังโคนไม้ใหญ่ชั่วครู่ก่อนเคลื่อนตัวต่อเอื้อมมือสะกิดไหล่จ่าดาวเหนือทั้งๆที่กล้องเล็งยังคาบคาอยู่กับกระบอกตาพร้อมกับให้เสียงกระซิบเบาๆ วีซี จ่าดาวเหนือเห็นลางๆในเงามืดใต้ร่มไม้ใหญ่ว่าลำกล้องพันตรีอเมริกันชี้ไปยังทิศทางไหนไม่รอให้บอกซ้ำจัดการส่องสำรวจด้วยกล้องเล็งบนสันปืนของตัวเองบ้างสักครู่จึงเข้าใจ แค่สองคนเหรอครับเมเจอร์ พูดกันพอสบายๆระยะยังห่างกว่าสามร้อยเมตรเชื่อเวียดกงคงไม่ได้ยิน ไม่รู้สิผมเพิ่งเห็นสองคนเท่านั้นนะสงสัยส่วนลาดตระเวนนำไม่รู้เหมือนกันครับนักรบรับจ้างล้อเลียนคำตอบบ้างแต่แล้วก็ลดปืนลงจากท่าประทับเล็งหันมาหาพันตรีอเมริกันกระซิบเบาๆข้างหูด้วยคำพูดที่มีความหมายชนิดที่ไม่เคยมีใครได้ยินมาก่อนตั้งแต่ออกภารกิจครั้งแรก เมเจอร์อยากดมกลิ่น วี ซี ไหม พันตรีโรเจอร์สะดุ้งเฮือกลดปืนลงจากท่าประทับตีหน้าเหลอหลาอ้าปากตะลึงค้างพูดอะไรไม่ออกเกิดอาการชาวาบตามสันหลังขึ้นมายังปัจจุบันทันด่วนเข้าใจทันทีว่าการมีโอกาสสัมผัสกลิ่นกายคนนั้นหมายถึงความใกล้ชิดขนาดยื่นมือส่งให้จับ shake hand กันได้นั่นแหละนักรบรับจ้างคนนี้กล้าทำกล้าเสี่ยงขนาดนี้เชียวหรือ นอสตาคุณ ทำไมล่ะครับกลัวเหรอเฮ้นอสตานี่ไม่ใช่คำถามนะแต่คุณต้องมีเหตุผลเหตุผลก็คือเมเจอร์อยากได้กลิ่นตัว วี ซี สกปรกพวกนี้ไหมเล่า คุณจะบ้าหรือไงนอสตาพวกมันกี่คนเรากี่คนจะเอายังไงเร็วๆเข้าใกล้เข้ามามากแล้วนะตัดสินใจสิ พันตรีโรเจอร์ยกกล้องเล็งขึ้นส่องอีกครั้งอ่านระยะขีดมาตราบนแผ่นเลนเห็นว่าความห่างของเวทกงคนนำเปลี่ยนจากเดิมมาเป็นราวๆสองร้อยเมตรนักรบรับจ้างยังใจเย็นหัวเราะหึ่ๆในลำคอเบาๆแล้วค่อยๆยกกล้องขึ้นเล็งส่องบ้างโดยมาท่าทางของคนที่เปลี่ยนไปด้วยประสบการณ์เริ่มส่องตรงจุดที่เคยตรวจพบก่อนเมื่อแน่ใจจึงวาดออกซ้ายขวาข้างละสองรอบเอาปืนลงแล้วหันมากระซิบกับพันตรีโรเจอร์อีกครั้ง โอเคเมเจอร์เบี่ยงซ้ายไปห้าสิบเมตรเดี๋ยวผมออกขวาเองสามสิบเมตร นอสตาคุณกำลังจะทำอะไรเธอหน้าอย่าเพิ่งถามตอนนี้เลยพยายามอย่าเข้าไปแอบหลังแหล่งกำบังนะเอ้าแล้วจะให้ผมกำบังตรงไหนกำบังในความมืดสิวางตัวต่ำสุดแนบติดดินบนพื้นโล่งยิ่งห่างจากแหล่งกำบังเท่าไหร่ยิ่งปลอดภัยมากเท่านั้นจำไว้แค่นี้แหละไปได้แล้วเมเจอร์ ไม่มีอาการของความหวาดกลัวแม้แต่น้อยในน้ำเสียงลีลาการพูดของนักรบรับจ้างมาที่เดินผ่าออกขวาไปตามที่เอ่ยวาจาไม่ต่างอะไรกับพยัคฆ์ร้ายผู้ยิ่งใหญ่แห่งป่าดงพันตรีโรเจอร์มองภาพเงาตะคุ่มตะคุ่มของนักรบจากกองทัพบกไทยแล้วคิดถึงคำพูดแบบทีเล่นทีจริงของเขาขึ้นมาทันที ผมนี่แหละจะเป็นเสือไล่ล่าลูกกวางพวกนี้ให้กระเจิง เขาทำจริงๆและสิ่งนี้ก็คือหนึ่งในแผนการหลายๆแผนที่พยัคฆ์ร้ายอย่างเขากำลังเล่นเกมกับลูกกวางอย่างเวียดกงใจหนึ่งอยากขบคิดความเป็นมาเป็นไปของแผนการครั้งนี้คืออะไรอะไรคือความต้องการที่แท้จริงแต่ครั้นนึกถึงอันตรายจากลูกกวางจ้อยที่ใกล้เข้ามาทุกขณะแล้วจำเป็นต้องรีบปฏิบัติตามคำสั่งที่เขากำหนดก่อน เงาตะคุ่มตะคุ่มของจ่าดาวเหนือห่างไปหลายสิบก้าวจนทุกอย่างสลายไปกับความมืดพันตรีโรเจอร์ส่องกล้องสำรวจแนวเวียดกงซ้ำครั้งสุดท้ายวาดกล้องไปทางซ้ายเพื่อความแน่ใจเห็นปลอดคนดีจึงตัดสินใจก้าวเดิน ทั้งสองเข้าถึงจุดวางตัวโดยเลือกได้พื้นที่โล่งเป็นลานกว้างขนาดสนามบาสเกตบอลมีไม้ใหญ่ขึ้นห่างๆต้นใกล้สุดคิดเป็นระยะเกือบห้าสิบเมตรผิวดินเย็นชุ่มเปียกชื้นตอนล่างใต้พื้นหญ้าหนาเก็บตัวเงียบรอเวลาสถานการณ์อย่างใจเย็น จ่าดาวเหนือส่องกล้องมองดูตำแหน่งวางตัวของพันตรีอเมริกันและวาดเข้าหาแนวเวียดกงสำรวจนับจนทั่วได้สิบสองคนพอดีไอ้สองคนนำยังคงทำหน้าที่นำเดี่ยวขึ้นมาทิ้งให้ไอ้สิบคนหลังห่างไปเกือบห้าสิบเมตรจัดระเบียบแถวตอนตามกันด้วยระยะห่างจากคนข้างหน้า เจ็ดถึงสิบเก้า สม่ำเสมอทั้งหมดเข้าแฝงกายตามโคนไม้หรือไม้พุ่มหนาต่อๆกันเป็นแถวยาวคนหน้าเคลื่อนต่อไปข้างหน้าปล่อยให้คนหลังเข้าใช้แหล่งกำบังนั้นแทนสลับเปลี่ยนกันขึ้นหน้าถูกต้องตามหลักการทุกประการ เหลือระยะห่างอีกยี่สิบเก้าไอ้คนนำหน้าสุดจะเข้าถึงจุดที่สองคนเคยปักหลักกบดานจับตาดูมาก่อนพลันสัญญาณกดคีย์ฟรีบนวิทยุดังขึ้นสองครั้งนั่นคือสัญญาณเรียกจากใครคนใดคนหนึ่งในทีมงานนักรบรับจ้างที่ต้องการเรียกหัวหน้าทีมจ่าดาวเหนือยังไม่ตอบและการไม่ตอบนั้นก็แสดงว่าสถานการณ์กำลังเข้าด้ายเข้าเข็มกรณีนี้คนเรียกต้องรู้โดยอัตโนมัติ พันตรีโรเจอร์ประจักษ์แล้วว่าทำไมจ่าดาวเหนือจึงสั่งให้เข้าวางตัวบนพื้นที่โล่งแทนการแอบหลังแหล่งกำบังโคนไม้ใหญ่หรือซุกตัวเข้าไปอยู่ในพุ่มไม้ใบหนาอย่างเช่นที่เคยกระทำภาพในกล้องเล็งขณะนี้เห็นเวียดกงทั้งสองเดินนำกับอีกสิบคนเดินตามห่างๆแต่ละคนเดินระวังตัวเคลื่อนตัวไปข้างหน้าเป็นช่วงๆช่วงสั้นช่วงยาวแล้วแต่ระยะห่างระหว่างโคนไม้ไม้พุ่มบนเส้นทางเบาเงียบแต่แน่นอนเข้าซุกกายเบียดลำตัวไว้กับใต้ร่มไม้คอยจับตาดูเงาตะคุ่มตะคุ่มของเพื่อนคนข้างหน้าประสาทหูเปิดกว้างคอยรับสัญญาณเสียงศัตรูรักษาตำแหน่งให้อยู่ห่างจากจุดกำบังไม่เกินหนึ่งหรือสองก้าวปล่อยพื้นที่โล่งว่างให้พ้นจากความสนใจ นี่คือหลักพื้นฐานธรรมดาธรรมดาตามสัญชาตญาณของคนขณะระวังภัยต้องอาศัยแหล่งกำบัง โอ้นักรบรับจ้างค้นพบจุดอ่อนของเวียดกงได้อย่างน่าพิศวง เวียดกงคนนำผ่านพ้นไปแล้วส่วนคนตามสิบสองคนเริ่มเคลื่อนที่มาถึงเสียงย่ำเท้าบนพื้นหญ้าเสียงวัตถุอุปกรณ์ในตัวบางอย่างกระทบเสียดสีกันได้ยินชัดโดยเฉพาะลูก อาร์ พี จี อะไรบนสะพายหลังทั้งสองคนไม่ได้เกรงเครียดกับภาพที่ปรากฏในกล้องเล็งมากนักทำตัวทำใจสบายๆมองดูขบวนเดินด้วยความรู้สึกปกติไม่มีท่าทีหรือสิ่งบอกเหตุใดๆว่าข้าศึกกลุ่มนี้รู้หรือแม้แต่สงสัยในสิ่งที่ต้องการพิสูจน์ทราบที่อยู่ห่างออกไปเพียงแค่ ยี่สิบถึงสามสิบเก้า กระทั่งคนสุดท้ายผ่านไป พันตรีโรเจอร์ยกกล้องเล็งส่องไปทางจ่าดาวเหนือแล้วยิ้มด้วยความพึงพอใจเห็นเงาร่างสีดำสนิทเปลี่ยนอิริยาบถจากท่านอนราบเป็นนั่งขัดสมาธิราบ เอ็ม สองศูนย์สาม ก็บอกคู่มือวางพาดหน้าตักเฉยกำลังคิดอยู่ว่าควรใช้วิทยุสอบถามพูดคุยดีหรือไม่พลันร่างนั้นก็ค่อยพยุงตัวลุกขึ้นยืนเตรียมออกเดินเสียก่อน จ่าดาวเหนือไม่ลืมเสียงสัญญาณกดคีย์ฟรีจากวิทยุเมื่อเห็นสถานการณ์คลี่คลายลงแล้วจึงเรียกตอบ โอเคเมื่อกี้ใครเรียกมาวะ ผมเองครับพี่ไอ้ชาติไอ้แก้วกลุ่มใหญ่คาดว่าไม่ต่ำกว่า สามถึงสี่สิบ คนชุมนุมกันอยู่ห่างจากผมกับไอ้วิทย์สักร้อยเมตรห่างจากพวกที่เกาะเราตอนแรกอะพี่เฉียงมาทางใต้ สิบนาฬิกาสองร้อยเมตรอาวุธ อาร์ พี จี ปลสเก็บตัวเงียบวางตัวซุ่มแบบสบายๆสงสัยพวกนี้เป็นกำลังส่วนหนุนเวลาเริ่มเปิดฉากโจมตีแล้วนะพี่เออใช่สำหรับการบุกเป็นระลอกระลอกยังไงล่ะตอนนี้พวกมึงสองคนแหวกวงล้อมไปได้หรือยัง ออกมาแล้วพี่ผมประกบมันไว้รอคำสั่งจากพี่ว่าจะให้ทำไงต่อดีประกบไว้อย่างนั้นก่อนมึงสองคนมูฟเป็นคนสุดท้ายแล้วกันสองลูกทีมนักรบรับจ้างรับทราบจ่าดาวเหนือใช้มือข้างเดียวส่องสำรวจท้ายขบวนเวียดกงสิบสองคนนั้นอีกครั้งเห็นทุกอย่างยังดำเนินเป็นปกติในสมองทบทวนตำแหน่งวางตัวของเวียดกงเป็นรูปสามแฉกตราเบนขึ้นมาด้วยความรู้สึกสังหรณ์ว่าเหตุการณ์ทำนองของไอชาติต้องมีอีกวิทยุทุกเครื่องใช้ความถี่เดียวกันทั้งหมดไม่จำเป็นต้องทวนเรื่องราวสอบถามได้ทันที หยุดเจอแก้วหรือยัง เจอแล้วพี่ห้าสิบคนพอดีเลยชักแถวยาวเหยียดเป็นหน้ากระดานเคลื่อนตัวตามไปแปดคนส่วนนำตามหลังห่างสองร้อยเมตรอาก้า อาร์ พี จี ปลสปืนกลเพียบเลยพี่เยอะแยะอย่างนั้นแล้วพวกเราแหวกวงล้อมออกไปได้ไงวะผมก็ขึ้นไปซุ่มอยู่บนต้นไม้สิพี่เกือบบ้วนน้ำลายรดกระบาลมันอยู่แล้วเห็นท่าทางระวังระวังหมั่นไส้ชิบหายเลยพี่ธรรมดาเว้ยเรื่องแบบนี้มันก็ต้องระวังตัวอยู่แล้วแล้วตอนนี้เราอยู่ห่างมันเท่าไหร่ กว่าสิบเมตรแล้วพี่กำลังมุ่งหน้าไปทางยอดเนินสงสัยของจริงนะพี่เอางานแบบนี้มีของปลอมด้วยเหรอวะโอเคประกบไว้ก่อนรอให้ทุกคนแหวกวงล้อมไปก่อน แซลมอนนบไอแถวกลุ่มนั้นเป็นไงบ้างเรียกเหมาไปเลยทั้งสองคนเพราะทั้งคู่มีเป้าหมายอันเดียวกันแต่เหตุการณ์คราวนี้ผิดคาดเมื่อจ่าแซมตอบวิทยุมาก่อน โอเคนอสตา วี ซี ของไอ้นบยังอยู่กับไอ้นบส่วนผมอ่ะพบเหยื่อสังหารรายใหม่แล้วกำลังน่าเล่นน่ากินเลยเชียวแหละโอเคงั้นแซลมอนรอก่อนนบรายงานสิไม่มีปัญหาครับพี่ตอนนี้ผมแหวกวงล้อมออกมาได้แล้วอันที่จริงผมก็ไม่ได้แหวกหรอกไอ้แก้วมันแหวกผมเข้าไปเองต่างหากหมายความว่าไงวะก็หมายความว่าผมสองคนอยู่เฉยๆซุ่มเงียบในพุ่มไม้และไอ้แก้วพวกนั้นเดินผ่านไปเองอะสิสบายนี่หว่าแบบนี้สิบปีร้อยปีก็รบได้ไม่ต้องใช้ชั้นเชิงอะไรเลยนะมึงโถพี่นี่มันก็เป็นชั้นเชิงอย่างหนึ่งนะพี่พี่จะว่าสบายๆได้ไงโอเคผ่านเรื่องนี้ไปก่อนแล้วเจอกันที่จุดนัดพบ ไอ้นบดูไม่มีอะไรน่าหนักใจในขณะที่หัวหน้าทีมยังมีอีกหลายเรื่องหลายอย่างต้องเร่งขบคิดเพราะเมื่อไอ้นบไม่มีแต่ทางจ่าแซมอาจจะมี แซลมอนว่ามาซิมีอะไร ไอ้แก้ว วี ซี เกือบร้อยคนตั้งฐานยิงคอหกสิบเท่าที่ตรวจพบแล้วสี่ฐานยิงแนววางตัวเป็นหน้ากระดานโจมตีมีปลสหกกระบอกด้วยกระสุนอะไรเพียบเอาไงต่อดีล่ะที่ตั้งของมันห่างไปทางด้านหลังของชุดที่ผมพบครั้งแรกก่อนตามไปสมทบกับชุดของไอ้นบทาง สิบสองนาฬิกาห้าร้อยเมตร วี ซี มีการเตรียม move ไหมหรือว่าปักหลักอยู่กับที่พิจารณาจากแหล่งกำบังดูก็ได้ดูไม่ออกหรอกนอสตาว่ามันจะ move หรือไม่ move ตรงนั้นมีแต่แหล่งกำบังธรรมชาติไม่มีการดัดแปลงสร้างขึ้นเลยโอเคแล้วตอนนี้แซลมอนวางตัวบริเวณไหนของ วี ซี ด้านนอกห่างสองร้อยเมตรลูกทีมผมทั้งหมดล่วงหน้าไปจุดนัดพบแล้วคงเหลือแต่ผมสองคนโอเคงั้นแซลมอนประกบฐานยิงคอกับปลสนี้ต่อไปก่อนก็ได้ผมจะพยายามจ่าดาวเหนือหัวเราะในลำคอเข้าใจถึงความรู้สึกของจ่าอเมริกันนิโกรจอมเหี้ยมมือสังหารจากเวียดนามใต้เป็นอย่างดีหันมาทางพันตรีโรเจอร์แล้วเริ่มรายงานแผนการขั้นต่อไป ก็เป็นนั้นว่าการมาของเราถูกเปิดเผยหมดแล้วนะเมเจอร์ นั่นน่ะสิทำไงต่อไปดีหรือว่าตัดสินใจตะลุยฟาดฟันกับมันเลยอย่าเพิ่งเลยเมเจอร์งานใหญ่ยังไม่สำเร็จเพราะฉะนั้นเราคงต้องทำอะไรลงไปสักอย่างเพื่อเบนความสนใจไอ้พวกนี้ซะละถอนตัวจากพื้นที่โดยไม่มีการปะทะนี่ไงนอสตาก็ถือเป็นการพลางอย่างหนึ่งนะว่าที่นี่ไม่มีเราเข้ามาปฏิบัติการ แค่นี้ไม่พอหรอกเมเจอร์เพราะถึงยังไงมันก็ต้องคิดว่าเราสามารถแหวกวงล้อมออกไปได้เองอยู่ดีแล้วคุณมีแผนการอะไรเพิ่มเติม ใช่ครับเมเจอร์เมื่อมันคิดว่าเราแหวกวงล้อมออกไปแล้วก็ให้มันเชื่ออย่างนั้นเลยเราสร้างเหตุการณ์ให้สมจริงสมจังมากขึ้นอีกหน่อยเรียกฮอสักลำสองลำลง landing บริเวณเจ็ดนาฬิการะยะ สี่พันห้าร้อย หรือว่าใช้เวลาแค่สักสามนาทีหรือน้อยกว่าสักเล็กน้อยทำเป็นว่ามารับพวกเรากลับไปแค่นี้ก็สำเร็จนะครับเมเจอร์โอเค good idea ผมเห็นด้วยงั้นเริ่มแผนนี้ตอนเช้าหลังจากติดต่อกับบก.ได้เลยดีไหมดีครับงั้นเรา move กันเถอะ